สวัสดีเจ้า ชื่อรัตพรพุทธเนตรเจ้าดำเนินกิจการ ตัวแทนจำหน่ายสินค้านะคะจะมีอยู่2ตัวก็คือบริษัทไทยกุริโกะนะคะขนมป๊อกกี้เจ้าแล้วก็จะมีแหมตัวหนึ่งก็คือปลากระป๋องโลซาซอสโลซานะเจ้า2ตัวเจ้า เริ่มทำกิจการมาได้ประมาณ4 ปีเจ้า4 ปี อ๋อก่อนหน้านั้นเคยทำงานเป็นพนักงานบริษัทอะค่ะเป็นพนักงานบริษัท คือโดยส่วนตัวแล้วก็คือใจรถส่วนตัวก่อนจะมาทำกิจการก็ใจรถส่วนตัวก็ซื้อโตโยต้าใจของโตโยต้ามาตลอดอะค่ะก็มีความมั่นใจในเรื่องของในคุณภาพอะไรอย่างของเปิ้นเนาะแล้วเปิ้นก็มีมาเมินแล้วอยากจะเชื่อมั่นในประสิทธิภาพของรถอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใจโดยส่วนตัวคือใจมาก่อนนะคะก็เลยก็เลือกโตโยต้าเป็นที่แรกอะเจ้า ปกติรถของเขาเป็นรถ ใจสำหรับส่งของเนาะก็เลยเรื่องดีไซน์เรื่องอะไรอย่างนี้เขาก็เลยบ่ค่อยเน้นแต่ใดอะค่ะจะเน้นไปเรื่องของการ ใช้งานมากกว่าค่ะว่า สามารถ ใช้งานได้คุ้มค่าก็เรื่องของสมรรถนะใช่ค่ะเรื่องของสมรรถนะของรถอย่างนี้เจ้าประหยัดน้ำมันก็โอเคอยู่นะคะเรื่องของประหยัดน้ำมันเนาะประหยัดน้ำมันแล้วก็การเพราะเขาส่งของเนาะส่งของบางทีมันขึ้นดอยเขาก็เชื่อมั่นว่าเวลาเอารถขึ้นดอยอย่างเงี้ยค่ะจะใช้งานได้ดีอย่าเจ้า มันมีปัญหาอย่างก็คือเวลารถก็เข้าศูนย์ก็โอเคอยู่ค่ะ ตรงนี้ไปรอสัมภาษณ์พนักงานบ่เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานใจมากกว่าเนาะ
สวัสดีครับชื่อขวัญครับผม เข้าปีที่4แล้วครับ ดีครับแรงทรงดีเวลาขึ้นดอยขึ้นอย่างนี้แรงทรงดีครับก็ถนนเข้าโก้งเข้าอย่างนี้บ่มีไหลเลยครับถึงจะรถเบาหรือรถหนักเนี่ยเข้าได้สบายเลยครับ ครับผมแนะนำให้ใจเลยครับสุดยอดเลยครับรถของโตโยต้าเนี่ยครับ แคมรี่ถือว่าใจได้ดีแล้วครับผมก็ขับมาหลายหลายรุ่นหลายยี่ห้อละแต่ก็เปรียบเทียบกันก็โตโยต้าเนี่ยดีที่สุดละครับ
ชื่อพิเชษครับ2 เดือนครับครับแรงม้าดีครับขึ้นดอยอย่างนี้ทรงกำลังได้ดีครับเข้าโค้งนึบครับก็ถนนดีครับครับอยากให้ ลองเปิดใจลองมาใจพอนะครับเนาะว่าลองขับดูแล้วก็จะรู้ครับ ว่าดีครับ
สำหรับคนที่อยากจะใช้รถนะคะก็ขอแนะนำเจ้าโตโยต้านะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วใจมา20กว่าปี แล้วก็ใจในกิจการมาก็เกือบ5 ปีแล้วค่ะ ประทับใจในทั้งการบริการทั้งพนักงานขายทั้ง แผนกซ่อมบำรุงอันอย่างต่างๆนะคะเปิดบริการดีตลอดเลยค่ะ แนะนำค่ะโตโยต้าเจียงไฮ้เจ้า ขอบคุณค่ะ